โอ้ยใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้โห
เห็นไหมคะ ไม่มี
ส่งหมอนเลยแล้วเนี่ย
ทรงเกรดเอเลยอะ
เยอะมาก เยอะมาก บอกไม่ถูกแต่เยอะจริงๆค่ะ
โอ้ย อันนี้ไม่น่าเชื่อนะว่าไม่ได้ทำสาร
ไม่ได้ทำค่ะติดเป็นราวเลย
เหมือนเราตักผ้าเลย
ติดแบบ
<laughs> ไม่มีที่เว้นเลยเนี่ย
ใช่ไม่มีเลย เยอะมาก ติดแบบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ หลังจากครั้งที่แล้วที่เรา
ใช่ใช่
ใช้แมกมาลาวาเรื่องของการสะสมอาหารใบนะคะ แต่วันนี้เรามาดูกันว่าหลังจากที่ใบเราสมบูรณ์แล้ว ผลผลิตจากการที่เราฉีดแมกมาลาวา ดอกจะพาไปดูดอกนะคะ วันนี้
โอ้ยมีดอกด้วยเหรอ
มีแล้วค่ะ
ไหนดูดิ
นี่ค่ะ ทุกกิ่ง ทุกกิ่งเลยแล้วกันแล้วเนาะดอกเยอะมากเต็มทุกกิ่งเป็นช่อใหญ่ๆเลยค่ะไม่ได้เป็นแค่ต้นนี้นะคะเป็นทุกต้นเป็นทั้งสวนเลยค่ะ
นี่ฉีดเฉพาะแมกมาลาวาไม่ได้ราดสารเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ราดค่ะสวนเราไม่นิยมใช้สาร
อืม
เราใช้แมกมาลาวาที่เราครั้งที่แล้วที่เราเคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่งว่าใบเราก็ใช้ตัวของแมกมาลาวาส่วนดอกเราก็ใช้ของแมกมาลาวา
มันใช้กันได้
ใช้ได้ค่ะ เราสะสมอาหารให้ใบต้นเราสมบูรณ์ใบเราสมบูรณ์
อืม
พอเรามาฉีดก็จะเห็นแบบนี้ค่ะแต่ทีนี้ คือเยอะมากเยอะมากบอกไม่ถูกแต่เยอะจริงๆค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เป็นแบบนี้ทุกต้นทั้งสวนเลยเหรอ
เป็นแบบนี้ทุกต้นทั้งสวน ต้นเล็กๆก็เป็นนะคะคือเราเห็นด้วยตาเราเอง
อืม
ว่ามันดีขึ้นนี่ก็ออกนะคะ
นี่ก็ออก
ใช่นี่ก็3 ปี
มีต้นไหนไม่ออกบ้างเนี่ย
อ๋อเท่าที่สำรวจตอนนี้ออกทุกต้นติดทุกกิ่งช่อใหญ่ๆเลย
โอ้ย อันนี้ไม่น่าเชื่อนะว่าไม่ได้ทำสาร
ไม่ได้ทำค่ะไม่ได้ติดว่าอย่างเมื่อก่อนอาจจะติดตรงนี้หน่อมนึงตรงนั้นหย่อมนึงแต่เนี่ยคือติดเป็นราวเลย
เหมือนเราตักผ้าเลย
ใช่ ติดแบบ
<laughs> ไม่มีที่เว้นเลย
ใช่ไม่มีเลยเยอะมากติดแบบ บานค่ะ
ระยะนี้กำลังดอกบานเนาะ
ใช่
โอ้ยทำไมมันไอพวงนี้จะเอากี่ต้นกี่ลูกนี่
เอากี่ลูก
<laughs>
เอาเยอะที่สุด นี่ค่ะ นี่ก็กำลังบาน ข้างบนก็มีนะคะ
โอ้ยจะชนหัวแล้ว
ในส่วนหัวค่ะ
โอ้
ติดทุกกิ่ง ติดทุกกิ่งจริงๆพอแมกมาลาวานี่เลย นี่ค่ะ กระดุม
กระดุมเริ่มออกดอกกี่ลูกแล้ว
ติดแล้วค่ะ
ไม่เป็นหนามจีบนะ
ส่งหมอนเลยแล้วเนี่ย
ทรงเกรดเอเลยอะ
โอ้ทรงสวยแล้วนี่ขนาดรุ่นน้องยังเพิ่งออกดอกไอ้รุ่นพี่
เป็นที่โตแล้ว
โตแล้ว
เอาเป็นว่าเราฉีดแค่2 ครั้งเนาะเราไม่ต้องฉีดบ่อยด้วยนะ
เหรอ
ถึงแม้เราไม่ได้ทำสาร
อืม
ตัวนี้เราฉีด2 ครั้งได้แบบนี้เลย
แบบนี้ใช่ไหมที่มันติดเยอะๆอย่างนี้คือเป็นที่ต้องการของเจ้าของสวนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอาจริงๆถ้าเราไม่ได้คู่นี้มาช่วยเราก็ไม่รู้จะไปใช้ ตัวไหนเนาะตั้งแต่ที่เราลองใช้ครั้งแรก จากที่สวนเราโทรมๆ
อืม
ใบขาดๆหนอนกิน
อืม
เราแค่ใช้ตัวนี้ผสมกับยาฆ่าแมลงประทับใจในคุณภาพของเขาก่อนที่จะมีดอก
อืม
เราก็ใช้2ตัวนี้ สะสมอาหารทางใบ
อืม
พอใบเราสมบูรณ์ เราก็จะได้ผลผลิตอย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะยอมรับว่าออกเยอะ
เหรอ
มากๆหลังจากที่พาชม ทุกต้นในสวนเนาะว่าหลังจากเราใช้แมกมาลาวาผลผลิตที่เราได้ก็คือ ช่อเล็กช่อใหญ่ทุกกิ่ง ทั้งด้านล่างด้านบนนะคะ ของเราที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นทั้งสวนค่ะทั้งต้นเล็กต้นใหญ่มีทั้งช่อเล็กช่อใหญ่ นี่ค่ะ เป็นช่อใหญ่ๆเลยค่ะดอกดกติดทุกกิ่งติดทุกต้นค่ะเปิดใจดูเหมือนสวนหนูเลยค่ะเราเปิดใจลองใช้จากต้นที่เสื่อมโทรม จากใบหงิกหงิกงองอใบขาดณปัจจุบันนี้เราก็อยากจะบอกว่า ใบสวย ได้ดอกเยอะ เต็มทุกต้นค่ะ ราคาย่อมเยาค่ะไม่ได้แพงจนเราจับไม่ได้เอื้อมไม่ถึง ส่วนนี้ใช้คู่นี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ